สวัสดีครับผม เมื่อนี้ก็ ออกเว้นแล้วประชุมแล้วแล้วก็จิตอาสาของโรงพักเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ไปจิตอาสาต่อเลยนี่ ลงที่โรงเรียนบ้านยังเคลื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตัดผมให้น้องๆกันนะครับผมเนาะรู้สึกกับผมยาวหลายคนนะครับที่ไปเตะบอลน้ำกันนะครับเดี๋ยวไปตัดผมน้องๆกันเลยครับผมอยู่โรงเรียนบ้านยังเคลื่อนนะครับผมครับตอนนี้ก็น้องๆมารอแล้วนะครับผม อ่าครับผมวันนี้มีน้องมารวมอีกผู้หนึ่งครับ พร้อมแล้วไหมครับลูกไปนั่งไปนั่งพร้อมไปเลยเอาเริ่มเลยครับผม
กับไออาม
ไปไป
ครับ
ครับผม
หนูไปเก็บบักขาใหม่มาลองใส่หัวใครไงแล้วครับ
ครับผม อ่ะ อ่ะ มามาตัดเร็วมาตัดเลยลูกนะ มีฝากผมมาไอ้ก็มาเดี๋ยว
ตัวอามอยู่
นั่นนี่พี่เสวะ เขาไม่หนีบอยู่สิวะ เอาถอดเสื้อกันเลยลูกถอดเสื้อกันเลย
เอ้ยไปแว่สอง แว่เอาตัว
นั่งนั่งเร็ว
มันจะเรียนไม่สองอัน
ไอ้ตัดมาผืนเดียวนึง ตัดแบ่งกันอีกบ่มันก็ตีน้อยเถอะเดี๋ยว เอาไอ้ไม่พูดอะไรไม่หนีบ เดี๋ยว เอาไม่หนีบเสีย
มาท้องมา เฮ้ย อาใครเซ็ตโมเลย
เออถอดเสียแล้ว
นั่งดีได้ทำหูเสียเลย นั่งดีเลยหูเสียเลย หูเสียเลยนั่งดีเลย
บ่เห็นบ่เห็นเขาเห็นเห็นเห็น เห็นแต่หัว เห็นว่ามันบอกรับอยู่ มันถ่ายวิดีโอ ได้ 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 ได้เบิร์ดขนาดกระเทยยังได้ กูว้าวแอบแบวได้เพื่อนสาว เออ ได้แล้วเหรอครับ
เฮ้ยเบิ่งเนาะ
เจอแล้ว คันบ่
เบิ่งเอาเสือเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
มึงเอาเสือเลยเอาเสือเลย
หันมาเบิ่งหันมาเบิ่งก่อน
ไปคนหลังวะ
แต่ว่า
เอ๊ะหลายกูกู
ผม
มึงบ่ได้
หนาที่ว่าดำพ้นไหม ดำพ้นบนนี่
เอาเบอร์หนึ่งเลยครับ
แต่มันก็บ่
ผมบอกว่าเอาเบอร์หนึ่งเขายัง เออเอาดำเลยอ่ะ
แต่ว่ามันดำไหมถามแล้วบนแต่ว่ามันแต่มันยาวเดียวมันดำผมมันดำ
อามอามเรามาบังกล้องก่อน
เบิ่ง
อามพี่ เอาเบอร์สองก็ได้ ขนาดสูงยังบอม
นะ มันยาวโพดอยู่บ่
เนี่ยขวดนี่นะเอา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 
ยาวอยู่บ่มามาคุยมา
โอ้ยบัวบัว ประธานละเออเหรอ
มา ตัวถอดเสื้อไว้เสื้อไว้เลย
ของเฮามันจริงวะ เร็วหนาวเขามันนี่แหละ ก็เร็วได้หิน
ยังยังยังขอบคุณไปยังขอบคุณมันเขาเขา เขาแค่ค่าเขาเขา ถือของใส่เร็วมาเร็ว ไปนี่ถืออุปกรณ์ไป ไป ยายมองมันเขา ยายมองครับผมมาเอาต่อมา
เอาครับเก้าอี้ครับ
เอาเอาตั้งนี้ตั้งนี้ตั้งนี้
ความปี ความปี
เดี๋ยวทำให้
ปัญหารัฐดำปาน นักใครนักใคร
น้องเสือนักเรียนตากฝนไหม
สามสองหนึ่ง action Action สามสองหนึ่ง action ตุ๊บ
เดี๋ยวตัดรอตัดได้ลูกเด้อ
คัดคัด
เอานั่งตัดนี่
เอาครับ
โอ้โอ้โอ้
ไป
เอาได้เอาได้ไอ้วะไอ้วะ
โอ้ยแต่กูรู้เลยนะว่าร้องสูงหรอกมามา
เออ
อ้าโยนแถว
แป้งเลย
เฮ้ยมันกระดุกปิ้งปิ้งปิ้งไปบ๊ายบายเรียบร้อย ตากล้อง
ยังก่อน
บ้าเรียบร้อยละ
Everybody shake it, baby.
ไปเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นรถ
Everybody
รถเป็นตัดเดี๋ยว
ครับผม
ไหนขนาด เดี๋ยวไปอีกลูกเดี๋ยวมา ไปครับผม
ไอ้น้องกินหมดกาแฟนี่
ว่าไงกินแล้ว
กินเลย
เดี๋ยวไป มาตัดเร็ว
ตัดแล้วผมตัดให้แล้ว
อย่าปล่อยเออตัดตัวแต่ละตัว มาเลยไป เดี๋ยวคนลงไปคนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว
Everybody shake it, baby.
เบิร์ดไปเบิร์ดทุกคนไป
นี่หมอไหนก็หัวดำๆอยู่นั่นเสียดำๆนั่น
เออเออลงมาหน่อยเออลงมาหน่อยมามา มามามาตัดผม มาเลยเร็ว
นั่นสองคนหมุนมาเลย
มาเลยสองคนเร็ว มามามา มาตัดให้เร็วเร็ว มามาตัดมาตัดมาเร็วลูก ครับตัดให้เร็วเดี๋ยวที่ตัดให้ลองส่งมันบรอหรอกตัดส่งรอให้ต้นนักเรียนตัว มาตัดต้นนักเรียนนี่ไปลองส่งมึงซึ่ง
ลองส่งไปไหนไปตัดผมไปเรียนมหนึ่งเดี๋ยวจะไปลองส่งมาพานให้ลูกตัดผมนักเรียนตัว
อ่าตัดต้นนักเรียนนี่แหละมา
เบอร์หนึ่งไปเลยโต๊ะ เลย
นั่นรูปร่างเจ้าบ้าน
หมุนหมุนหมุน
ว่าไอ้ไฟพวกไปเฮ็ดงานกับเฮ็ดแบบนี้แหละแต่ว่าแต่ว่า ใช้โอมแม่จะ
เขาลองมึงใหม่ดูถามมึงก่อนว่าไปติดด้วย ไปติดด้วย อ่ะมานั่งลง นั่งลงนั่งลง
ผมมันหนาสิว่า
ผมมันหนาซื่อๆ
เออผมมันหนาสิหนมมันไม่ได้ยาวเลย
เอา
ที่จะเอาโลนหมดหัวเลยบ่ ตาม แบบนี้ดำ
คะ
ผมมันหนาผมไม่เอามันก็เลยเบิ้งเบิ้งซื่อๆซื่อๆจะตีนี่ผมว่าเลยนะ ต้อยมันให้อีกมันต้องเดี๋ยวเบิ้งหนาผมต้องก็จังเทก็มูก็ไอ้คนพ่น เดี๋ยวไอ้คนว่าที่ว่าสองมาตรฐาน
ห้องนี้มัน เอาไปสิเดี๋ยวคนในห้องแล้วก็แง่อยู่นี่เยอะโอ้
อุ้ยอย่าตีมัน
อันนั้นมันจิ้มหัวครับ
เฮ้ยมันมีดอกมันเป็นพลาสติกอย่ามาจิ้มหัวเลยเอาล่องไปตั้งสามมิล มั่วอะไร ครับผม มา เดี๋ยว
ที่มาเลือกเอา
นาตอง เหลือโตโน่โตโน่บ้านไหนตัด
เอามาไหมลูกใส่ใส่เลย อย่าสิงอย่าสิงเนี่ยอย่าบอกไม่อย่าบอกอย่าบอก
เอิญหน่อยอย่างนะอย่างนะเอิญหน่อยเอิญอาย
อย่าสิงอย่าสิง อามคนตาย
เกี่ยวมั้ง เออ ว้าวแกมันก่อนหน่อยๆดิ ได้เป็นตากล้องเลย โอ้ยไม่ต้อง เธอจะเป็นน้องกล้องวะ
เก็บรายละเอียดให้กิน
ตะกลัวกล้อง
เก็บรายละเอียดแล้วแล้วแล้วมันหนาผมนะผมหนาเหรอ
อ้ายยืนนี่นี่ก็เห็นไหน
ตัวไอ้
เอาเดี๋ยวไปได้เลย เออบักกวนพวกหาทำ อย่าหาทำ เพื่อนเอง บักแม่ เดี๋ยวมึงไปเฮ็ด จะเฮ็ดแล้วกูจะเฮ็ดเอง
ไปอ่ะลุกขึ้นนะ ทำดู เออรอเกาบักไหล
ไหนอ่ะเริ่มสอง ต้องตัดบ่ครับ
ตัดตัดครับผม นะครับผมโอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวแรงๆไปหาเหรียญกีฬาต่อครับกับเด็กน้อยโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ